นี่สิวะ
เฟน
I'll be watching over you.
5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1. Attackers incoming. Defend objective A.
ฮัลโหล ฮัลโหล
เจาะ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  ก็แตกแล้วก็แตกแล้ว
แตกแฟชั่นแตก
โทษครับผมเพิ่งมา
ไอ้เลนไอ้ริปเปอร์วิ่งมา
Reaper หลุดไปข้างในแล้ว Reaper ตายยังวะ
ยัง
ไปไหนแล้ววะ
จะอ้อมมาข้างหลังแล้วล่ะไม่ต้องมาสนใจเดี๋ยวกูเก็บเองข้างหลังข้างหลังข้างหลังบ้าน
ไม่เห็นละ เฮ้ย
teleport แล้ว
ได้
ต้องให้ Reaper ซีโนจังเก็บ
teleport แล้วตั้ง teleport แบบ
ผมมี ulti แล้วนะครับ ช่วยตายพร้อมกัน4คนได้ไหมครับ
คงยากครับ มันมาแล้ว เริ่มบิดแล้ว
เออผมตาย
ชุบหน่อยครับชุบ
เฮ้ยเลนฮาร์ด
มากันเร็วมากันเร็ว
มาแล้วเนี่ย
ตายแล้ว
โอ้เสร็จแล้ว
โอ้ยผมชุบใครเนี่ยใครเนี่ย
อย่ามาจะหลอยโอ้
Damage boost engaged.
เฮ้ย
Been down.
ริปเปอร์ ฮะ
ชนะอยู่
Did someone call a doctor?
โอ้ยไม่ดิ
Patching you up.
Protect the teleporter. I'm here.
โอ้โอ้โอ้ แต่พอร์ตโดนยิงพังเลยนะครับ
อันนาอยู่ข้างหลังครับ
โอ้ผมกำลังต่อกรกับมันอยู่ โอ้โห
อันนาเลยยิงแต่พอร์ตผมพัง
นี่มันใช่เวลานอนไหมครับ
<laughs> อู้เกือบไปแล้ว
Let's get you back out there.
ไอ้ฟ้า
ไหน
วาร์ปทำไมเรายังไม่วาร์ป
ไลฮาร์ดอยู่ด้าน
พังไปแล้ว
ขวาครับ
มีเกาะมันอยู่ เกาะแตกแล้วเกาะแตกโว้ว
ฟ้า ทำไมเรายังไม่วาร์ป
ปั๊บเร็วตาย
Heroes never die.
<laughs> เกนจิอยู่ด้านหลังครับ
แตกไปมึง
Hello there. Protect the objective. My ultimate is charging.
โอ้ย
ฟ้าท่านี้แตกมึงเปลี่ยนซิมเมท่าเลยนะ
Clear the point.
โซเจอร์เบิร์ด
โอ้โห
เรียบร้อยแล้วแหละ
น่าจะเสีย
เป็นตัวกว่า
ไหลมา
My ultimate ability is ready. Back in the fight.
เฮ้ยเสียแหละ
Teleporter online.
ไปหาดีกว่า
เนี่ยเสียติ
เอ้าตายด้วยอะ
A clean bill of health.
เล่นตัวฮิวอยู่ ฮะโอ้ย
โอ้ยโอ้ยไม่ไหว
มีทุกอันติ
ว่ามึงเปลี่ยนตัว
ยอนตั้งป้อมไม่ทันแล้ว
เลย
ตั้งป้อมไม่ทัน
ทันแล้วเลือกมาต่อยได้เลย
ไล่ป้อม
เยี่ยวกำลังไปกำลังไป
Clean bill of health.
คนแม่งเอาบินหนี
โอ้ยไล่ยังไม่ไปเลย
โอ้ยหลับ ไม่เอา ไม่ทัน
ไล่ไม่ทัน
โดนหลับ
Switching sides.
แองลึกสุดใจเลย
รักมึงง่วงไม่ไปนอนวะ
<laughs>
Prepare, prepare, attack.
อี
นี่ไงดูคูโบะมาต้องเล่นลิง
สุดเท่
ขอดาบที่ไม่มีวันหักสิ
ดาบไม่มีวันหัก สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ เอามาทำไม
เออไม่เห็นจะได้ใช้อะไรเลยทำอะไรได้บ้างอะ ให้ลิงใช้ไง
ก็มีวันหัก
คนใช้ปะให้ลิงใช้ ลิงได้ใช้ไง
เออเออ เออ เราจะบุกทะลวงมันให้ทะลุ
ยังไม่หยุดยั้ง
ยิน
Attack commences in 30 seconds.
อ้าวรักหลุดอีกแล้ว
อ๋อเอ
ฮะ
เนี่ยรักหลุด
ไม่ได้หลุด มันไปห้องน้ำ
ไปห้องน้ำตัวค้างไปแล้ว อืม มองหน้ามองหน้า
เต้ยไม่เลือกเดี๋ยวมันก็ตัดเต้ยออกหรอก
เออว่ะเออว่ะ
ไอ้รักออกไปแล้วนี่ไง
เรียบร้อย
ค้างไว้นานจัด
อ้าว จบเลยแฟรงค์
รักริเวอร์ เอ้ยเดี๋ยวมันจอยได้
หลักเดอะลิฟเออ
จอยได้เนี่ยจอยได้
แค่มันติดโทษเล็กน้อย
โอ้จะเล่นอันนั้น
กันปัน ยืนแล้วยืนแล้ว
วางริปเปอร์นะ
โอลิปเปอร์ยิง
เปอร์น่าจะเนียน
หัวแก่ เมื่อมีอันติไง
จะมี
เรียบร้อย
ตีได้
รอเลย
อย่าไปไล่ ไปยึดเลย ยังดุดัน แอคติ้ง
ไอ้เหี้ยในโลก ลุยลุยลุยอันตีได้
มาเลยมาเลย
เออ
ตายนะ
งอ
รวดเร็ว
เร็วกว่าด้วยมั้ง
ตัดสินตรงนี้เลยไม่ได้เหรอ
เร็วกว่า
นั่นมีต็อปยอนแล้ว
โนจังแบชชั่นไง
เอาป้อมสองอันหรอไม่ work ถือว่า work ว่ะจัดไป
I'll be watching over you.
ป้อมมีชีวิต
Incoming in 30 seconds.
I'll be busy soon enough. You're ready to do some damage. Patching you up.
โอ้โอ้เดี๋ยวเลือดเดี๋ยว attack งงแล้วงง
Damage increased.
ตามมาทำไมทั้งหมดเนี่ย
ขอที่ปอน
Incoming. Defend objective A.
Nearly over. Someone call a doctor?
อ้าว
ไอ้เหี้ยมีแบชชั่น
มันมีอะไรแบทชั่นเหรอ
ว่า damage หนักมาก อ๋อ โดนเคิร์ด
เฮ้ยกูหลับ
Ich kümmere mich um dich. We are unstoppable. Patching you up. Damage amplified.
โนจัง
Where does it hurt?
เดี๋ยวข้างหลังจังเลย
โอ้ยโดนดิสคอร์ดดิสคอร์ด
มันเข้ามาแล้วนะตัวหนึ่งเหมย
โอ้โดนละโดนละโดนเหมยยิงแล้ว มาบ้านเลย
I'm taking care of you.
คนมีเหมยนะพี่ บนหัวพี่เลยอะ
เห็นละเห็นละเห็นละ ทำอะไรไม่ได้
Yes sir เอาไปเลย sir ท็อปยอนเสนอหน้าหน่อยครับ อ้าว อ๋อ ไม่ได้อยู่ในกรุ๊ปเหรอ
ทำไมโดน
เหมยตายยัง
Where does it hurt?
เฮ้ยรักนิ่งไปแล้ว
เหมยข้างหลัง
อืม
รักไม่เล่นน่ะ
เนี่ยตัดไปก็ได้ โอ้โหอโลนี่เดอะดาร์ก
ทำไมรักเน็ตไม่เอื้ออำนวยอย่างนี้
Protect the objective.
เรียบร้อย
You're ready to do some damage.
แทงไม่ขยับแล้วว่ะ
เรายังมีช็อปยอนอยู่แนวหน้านะครับเนี่ย แล้วก็ตายเรียบร้อย
ถ้าไอ้รักไม่อยู่นี่
เออเออ
แต่ไม่
ไม่มีตัวกัน
ไม่ไหว
เยอะมาก
เย็ดโดเย็ดเป็ดเหนียวเหนียวเหมยเหนียวมาก ลาปล่อย
เอารัดติดจอยมาแล้วแต่ก็แพ้แล้วล่ะ
กลายเป็นรถถังแล้วยิงอีก double kill ไปเลย
2, 2, 4, 4. Switching sides.
จะ switch side เหรอ
เอาแอตแทกนะ
To attack.
อี เรื่องป้อมขอให้บอกเราจะยิงตะป้อมเออ เออ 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 เปลี่ยน เอ้คนเดินเท้า
เดินถนน
อะไรของมึงอยู่ดีร้องเพลง
เอาก็เมื่อกี้บอกคนเดินเท้า
บ้า คนเดินเท้าไม่ใช่คนเดินถนน
เดินถนนคนหนึ่ง ไอ้หลักมันจะหลุดอีกปะเนี่ย
สุดก็แพ้อะ
5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Attack commence. Capture objective A.
สองแต้มแห่งความทรมาน Reaper ข้างหลัง Reaper ข้างหลัง
โดน ไม่ทันละ
เรนฮาร์ดมันถอยไปที่นั่นละ ได้แล้ว
โอ้พี่เต้ยฆ่า Reaper ได้เลยปกติแม่งแพ้ Reaper เอาใหญ่
ใช่เป้าใหญ่ แต่มันฮุกติดนะถ้าฮุกติดก็คือตาย
ทำไมมีคนยืนเฉย
ตอน อาร์ติสหลุดครับ
ผมเนี่ย
ดูเมอร์ซี่
ไอ้รักยืนนิ่งแล้ว
แล้วเหรอ
เออใช่อยู่หน้าบ้าน
ดูว่า
ตายอะไร ข้างบนลงมาแล้ว
อัดแม่งเล็บอีกแล้ว
เฮียติด
ประมาณเหลือเกิน
ยังไม่ตายอีกเนาะ
<laughs>
เออ เออ Reaper
ไม่ขยับ
อันยึดได้ตั้งนานแล้วเนี่ย มาละ แทงเกอร์แทงเกอร์ผู้ Reaper โหเต็มหน้าเลยครับ
กะเยอะ
มีเมอร์ซี่นะ เล็งเมอร์ซี่ก่อน ตาเล่นตัวอะไรวะ
ริปเปอร์อยู่ข้างหลัง
เยี่ยมเลย
ฝั่งนู้นมีลิงด้วยแหละ
ใช่ครับ
อืม
เปอร์ไล่เจ็บอยู่เนี่ย ช่วยด้วย
โอ้โหโอ้โห หลุดมาคนเดียวอย่างนี้เนี่ย อือหือ อือหือ ไปแล้วล่ะ
พักไปแล้ว ติดแม่ง ไม่จ่ายค่าเน็ต
พันนา
Reaper อยู่ข้างบนรอ ulti มา ไม่ Reaper ข้างหลัง
แบบนี้
เขาปล่อยลิงไป
ผมมี ulti ครับ ทันไหม20 วิรอผมแป๊บนึง
มันเอาไประเบิดแล้ว
เข้าเลยครับ
อือหือ ไปพ้นไปพ้นไปพ้น
ไหวไม่ไหวไม่มีแทง
<laughs>
ขาดไปคนหนึ่ง ใช่
มีใครเหยียบอยู่เปล่า
ไม่ผ่าน
อ่า
เราขาดไปคนหนึ่ง
แทงเกอร์หาย
ยากเหลือเกิน
ทรมานเหลือเกิน ให้เสมอตอนแรกก็ไม่ได้นะ ตอนไหนวะ ตอนจบเลยนะ
เอาแล้วติ๊กกลับไปแล้ว What the hell happened?
ดีเดี๋ยวเราเข้าตี้แล้วด่ามัน
ไม่เป็นไรครับ เราขาดไปคนหนึ่งเอ้ย ใช่ปะ
ได้กล่องแล้ว